สวัสดีครับอยู่กับช่างเขียวสายแตกเหมือนเดิมครับ เรามาดูว่าเสี่ยแมนจะพาช่างเขียวไปไหนนี่ เสี่ยแมนโทรมาบอกครับว่ามีลูกค้าจะเปลี่ยนยางอยู่หกเส้น แต่เราไม่รู้ว่ารถใครแต่เป็นรถดำครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมพร้อมๆกันครับ ว่าคือรถใคร แต่ตอนนี้โอ้อยู่ลึกมากครับ อยู่ข้างหลังตลาดช่องจอมครับ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นรถใครครับ เซแมนโทรบอกครับ แตวแตวโอ้โค้งโค้ง ทางโหดมากท่านผู้ชม นี่ครับเจอแล้วครับ มุกน้อยดั้มซิ่ง โอ้สวยครับ ไฟงามบ่นี่แม่น ไฟงามบ่
นะ
ไฟงามบ่
งามแต่น้อยกว่าคน
<laughs> อย่า เดี๋ยวไปเบิ่งคนคนงามได้คนนี่ เอาก็ว่าบัวเฉดผู้ใดเอามาที่แต่งสไตล์มุกไหม
ฮะ
อยู่บัวเฉดอูซีอันพี่เปลี่ยนย่างให้เขาไหม
ไปไหน
เขาว่าบัวเฉดผู้ใดเอามา
คือคือรถมุกนะ
ฮะ
คือรถมุกบอก
เขาแต่งสไตล์นี่หมดเลยเด้
หลายคันแล้ว แต่เขาบอกว่ารถคนละสไตล์อะไรแต่เขามันหลายคันหรอกแต่ก็มี
นี่ครับทีมงาน นี่น้องมุก เป็ก
น้องหมูเซ็ก
<laughs> นั่งหัวเราะอยู่นี่เองเบิ่งละ
โซนาเนี่ย
บอไอเขา
เอ้าก็ว่างามเนาะ
เปลี่ยนอย่างเสา
เป็นอย่างเสาสั่งเมา
เมาปุ๊บเออเมาปุ๊บตางปุ๊บ เปลี่ยนยาง
<laughs> บ่ได้เปลี่ยนนอกยางมื้อนี้เนาะ โอ้น้ำมันหมดแล้ว
มันเด่นมันอะไรวะ มันยัดเขาได้
ว่าสิบอกมาตอนเสาร์เลย
เอ้า ย่างแปดเซน รถมีหกเซนเองคือเปลี่ยนแปด
ก็ลูกแปะหลอนไอ้ที่ลงไอ้ที่โคนไหม
โอ้ เบิ่งว่ะ
เอา
ยางหกเส้นแต่เปลี่ยนแปดครับ
เปลี่ยนกี่เส้นเนี่ยรถมีแปดล้อล้อรถอะ
มันดูดูเบิ่งเขาประหยัดบ่ใส่เบิ่งใส่ใส่ใส่ย่างประหยัดบ่เปลี่ยนพร้อมกันเบิดเลยนี่ย่างรุดนี่
เฮ้ย นี่นอนเนาะ
ใส่มาอยู่สิเบิ่งย่างหนาวะ
นี่นอน
สุดยอดครับได้จังเลย
นี่เสียแมน มืดตื้อ
เปลี่ยนจะเสือ
<laughs>
โอ้โห ตัวลอยได้
หกเส้นเจ็ดเส้นแปดเส้น
ถึงเข้าเข้าหล่อเนาะ บอลปลายเขาเขาเขาบันได
นี่ครับ รถดำน้องมุกครับ ขับเอง
ทางออกไม่ทัน
สุดจัดเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โหเกือบต่ำแล้วเนาะ ปีนมาเลยรถห่างครับมาเร็ว
เอาแม่นเปิดไฟเบิ่งงามบ่
มุกเปิดไฟมาไหนไฟหนาไฟเอา
เออ อันแรกฟังคนขับอ่ะ
ไฟถอยดิ
แล้วก็
เดี๋ยวเราจะโชว์ไฟครับเดี๋ยวเสียแมนจะเปิดไฟให้ชม นี่ครับ
เปิดไฟของพวกอะไร
ได้วะ
กับทีมงานจะตรา เอองามไปหลี นี่ครับเดี๋ยวเสียแมนจะโชว์ไฟให้ดู โอ้รถเสียแมนเดก้า คันนี้ฮีโน่ครับเสียงไฮเทค เอาเสียแมนหาไฟบ่เห็น ไฟสวยครับ
ไฟทำดีเลยมั้ง
บ่ เท่เนาะ ไฟหมวกว่ามีนะแมน โอ้สติกเกอร์เยอะหลายค่าย
ก็เปิดไฟกับพี่เมีย
นี่ไฟในรถดิ
เออเอาเปิดสยางบ้านเราจะของ
เดี๋ยว <laughs> อ่าเจ้าของรถด่าแล้ววันนี้เดี๋ยวไปชมหน้ารถ <laughs> งามไม่ดี สวยมากเลยครับนี่ครับ
พี่เมีย
โอ้สวยงามสวยงาม
ตอนเที่ยง
คือคาราโอเกะเลยไหม
ตอนเที่ยง
เดี๋ยวเอาเขา
นี่ครับ รถสามมุก กับป้ายยูทูบเบอร์นี่ โลเงินครับ
อ่า เขามุกคนไหน
รถกะงามคนกะงาม
มาถ่ายขึ้นเหรอเนี่ย
เฮ้ย
นู่นไปลัง
มาถ่ายรูปน้ำ
มาถ่ายขึ้นเหรอเนาะถ่ายเขาก็ถ่ายขึ้น
เอ้ามุกเปิดช่องตั้งแต่อยู่หุ่นแล้วเนาะ
นี่ครับสาวมุกครับเดี๋ยวเรามาดูสาวมุกเขามางามเลยงามอีหลีบอเซเมน
เอองามอยู่รถอย่าไปถามทีมงานมาปันมุก
นี่ครับสาวมุกเดี๋ยวเบื้องหน้าก่อน
มุกแอร์มันคือเห็นงานวะ
ภายใน <laughs> พี่แม่น
ฮะ
คือไฟที่มันอยู่ในโลงอ่ะ
นี่ นี่ครับสาวมุก
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
นี่สวยงามป่ะพี่น้องนี่ครับนี่
โอ้ถ่ายตอนเมาเลยนี่
เงื้อเมา อืม
เอ้า
มุกแอร์มันคือเห็นงานเหรอ
มันบ่แม่นมันเป็นกดปุ่มสตาร์ทอ่ะมันเป็นสี
เอามันมันคือมีพัดลมดัง
มันเป็นของมุกต่อใส่กดปุ่มสตาร์ทอ่ะปิดบิดกุญแจสตาร์ทบ่ได้มันช็อต
รถแต่งรถแต่ง
อ๋อนี่ครับสาวมุกครับ อันดับหนึ่งของวงการรถดำนี่ครับ
อีมาไป เยอะแยะ
สวยสวย รถกะงามคนกะงาม แต่ตอนนี้ยางคือสิบ่ได้เปลี่ยนดอก
มาเปลี่ยนอย่างคือสิได้เปลี่ยนเขาเลยอะ มาเอาเปลี่ยนบ่ได้ สิแนมเห็นหงบ่ล่ะบัดนี้ เปลี่ยนเด้อ
เห็น
มาก็มาสักคำเลยเนาะ
เปลี่ยนมืออื่นเศร้าบ่
นอนสร้างเมาลูกมาเปลี่ยน
เนี่ยครับ
นี่แต่ก่อนมันจะมีป้ายอยู่
กับสาวมุกของเรา
แต่ว่าเป็นขับเปลี่ยนมาใส่ตรงนี้ทำ
<laughs> สาวมุกให้มาเปลี่ยนยางครับหกเส้น
แปดสิบ
เออแปดเส้น
เปลี่ยนยางแปด
มีหกเส้นแล้วให้ใส่แปดเย้สาวมุกนี่ <laughs> นี่ครับ
อย่าเปลี่ยนง่ายปะเนาะ
เจมุก เจมุก
อย่าที่ล้างหอม
<laughs> เก่งนะครับ เจมุกนี่ มุกน้อยดั้มซิ่ง ภายในแจ่มมากท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูภายในอีกรอบนึง สติกเกอร์มีทุกค่ายครับนี่ครับ
เอาไว้ก่อน
นี่กระจกครับ
ไม่หรอกเขาไม่ติดตามช่อง
นี่กันฝุ่น ฝุ่นสวยครับ ชนเลด โอ้ สวยมากพี่น้อง นี่ครับ นี่ดูหมวกครับนี่ สวยงามครับผม โอ้จังหน้าครับ เปอร์เฟียครับสวย นี่โอ้เจมเจมเลยพี่น้อง เจมเจมเจม ไปดูภายในอีกรอบครับ โอ้ภายในสะอาดมากครับนี่ครับ วี ไอ พี เลยครับ กับมุกน้อยดั้มซิ่งครับนี่ครับ สวยสวยสวย เป็นฝุ่นหลัง อ้าวสามมุกนอนโบบ่นอนใส่นี่
นอนบ้าน
อยู่บ้านนี่นะ
บ่อยู่บันดาล
เอานี่ว่าแม่นบันดาลบ่
บ่
ช่างที่เขามาคนหนึ่งดิ
อู้เว้ยพี่เรียนตามที่เรียนน้ำคลองเว้ย สิขึ้นสะพานของเขาไหม
มอไซค์ขึ้นไป
ดีแล้วไม่เหาะลงในตรงฝายเลย
จี้ดูมอไซค์เนาะ คนแต่งนี้ก็จี้เลย
กูจะโบกมือสองคนแล้ว
นี่ครับทีมงาน
หันไปอีกรอบหนึ่ง
<laughs> ก็บิดมาใส่หนีไหม เกือบเหยียบหมาไหมโอ้
นะ
เกือบเกือบเหยียบหมาผมก็ทอมดิ
หมาเลย
ว่าถ้าเหยียบพอดีเลย
เดี๋ยวไปดูรถเสียแมนก่อน
อย่าไปท้ายขนาดเสียกูก็จะเสียดาย
เอ้า คันนี้นะ เขาว่าท้ายคันนี้เสียเบียร์ให้เขาด้วยนี่
เจ้าของเขาจะมา
เดี๋ยวเบิ่งคันนี้ก่อน เกือบหัว นี่รถเสียแมน เด็กก้าเด็กก้า หล่อเหมือนกันนะเนี่ย คันนี้ก็เปลี่ยนครับสองเส้น มุกน้อยดั้มซิ่ง สไตล์ยุนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ